คุณทัศนีบอกว่าคุณวิษณุเนี่ยน่าจะเลิกตะแบงทิ้งหลักกฎหมาย อุ้มชูพลเอกประยุทธ์เสียมากกว่า ซัดว่าคำชี้แจงนั้นไม่เคารพรัฐธรรมนูญและก็ไม่ได้คำนึงถึงหลักนิติรัฐนิติธรรม คุณทัศนีบอกว่า คุณวิษณุเนี่ยน่าจะเลิกตะแบงได้แล้วนะครับเพราะว่า ดูหลายครั้งที่ออกมาชี้แจงก็มักจะทิ้งหลักกฎหมายแล้วหันไปอุ้มชูพลเอกประยุทธ์เสียมากกว่า ซัดว่าคำชี้แจงนั้นไม่เคารพรัฐธรรมนูญและก็ไม่ได้คำนึงถึงหลักนิติรัฐนิติธรรมด้วยนะครับ ฟังคุณทัศนี วิเคราะห์คุณวิษณุตีชิ่งไปหาพลเอกประยุทธ์ ในวันที่ 13 กันยายนนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย บอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาวาระครบ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นประเด็นที่ ภาคประชาสังคมให้ความสนใจมาก สุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาเช่นไร จะให้กลับมาทำหน้าที่ต่อหรือไปแล้วไปรับ ขณะเดียวกันหนังสือชี้แจงของพลเอกประยุทธ์ที่ส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด การที่พลเอกประยุทธ์ระบุว่าข้าพเจ้าจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นระยะเวลาเท่าไร ตราบใดที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตนในลักษณะที่เป็นเหตุ ให้เสียหายต่อประโยชน์ประเทศประโยชน์สาธารณะของประชาชน แล้วระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขัดต่อหลักมาตรฐานสากล และเจตนารมณ์ของบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ 2560 แต่อย่างใด การเขียนเช่นนี้ถือเป็นการแสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เคารพหลักการแห่งกฎหมาย และไม่ให้ความสำคัญกับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ นางสาวทัศนีกล่าวด้วยว่า เรื่องนายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและนายสุพจน์ไขมุกอดีตกรรมการกรท.นายจรัญภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีและบรรดานักกฎหมาย ที่ได้ดิบได้ดีจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แสดงออกถึงการออกมาอุ้มพลเอกประยุทธ์ชี้นำสังคมชี้นำศาลว่าจะต้องนับหลังจากรัฐธรรมนูญปี 2560 มีผลบังคับใช้ไม่ให้นับย้อนหลัง ไปจนถึงปี 2557 เพื่อตอบแทนพลเอกประยุทธ์อุ้มให้มีตำแหน่งทางการเมือง อยากถามนายวิษณุและบรรดาองครักษ์พิทักษ์ประยุทธ์ ว่าหากเริ่มนับ 2560 แล้ว ในปี 2557 ถึงปี 2560 ตัวอะไรล่ะที่ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ไม่เข้าใจว่าวิษณุ ถึงกับยอมทิ้งหลักการกฎหมายอุ้มศพพลเอกประยุทธ์ต่อไปเพื่ออะไร เมื่อพลเอกประยุทธ์พยายามทำตัวเหนือกฎหมายเสพติดอำนาจ ไม่ยอมลงจากตำแหน่ง ในสายตานายวิษณุยังไม่เห็นคนไทยทั้งประเทศว่ากำลังลำบากแค่ไหนหรืออย่างไร การทำลายหลักนิติรัฐทิ้งหลักการกฎหมายเพื่อคนเดียวมันคุ้มกันหรือไม่ คุณ ทัศนีบอกว่านักกฎหมายในซีกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยทั้งมีชัยทั้งจรัญทั้งสุพจน์ไขมุก แล้วก็วิษณุเครืองามเนี่ยอยากให้นับ ตอนปี 60 ที่รัฐธรรมนูญมีแล้วนะครับ แต่ว่าสายตาของคนทั่วไป เขาก็มองว่า1คน1ชีวิตไม่ควรจะเกิน8ปีไม่ว่าจะเข้ามาด้วย วิธีการใดก็ตามนั่นก็คือต้องนับตั้งแต่ปี 57 มันสวนทางกับความรู้สึกอารมณ์ ของการเมืองใน ภาคสังคมที่ประชาชนควรจะเข้าใจนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580